ผมคิดว่าคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยหยุดพูดทีได้ไหมว่ามี7คนคุณเนี่ยต้องเปิดเผยชื่อออกมาแล้วคุณมีหลักฐานอะไรฟาดมาเลยในขณะเดียวกันฮุนเซนก็รู้ว่ามีนักการเมืองฝ่ายประเทศไทยที่มีหุ้นส่วนอยู่ในบ่อนเขมรอย่างน้อยที่สุดก็อยู่พรรคภูมิใจไทย4คน2คนเป็นระดับรัฐมนตรีคนหนึ่งมีหุ้นอยู่ในบ่อนสายตะกูคนหนึ่งมีหุ้นอยู่ที่ท่าเส้นเอ่ยชื่อมาทุกคนก็อ๋อแต่อันนี้คือคนวงในเขาเล่าให้ฟังหลักฐานยังไม่มีผมก็เลยอนุมานได้ค่อนข้างที่จะมีเหตุมีผลว่าทำไมอนุทินเนี่ยถึงไม่ยอมยกเลิกประชุม JBC หรือเลื่อนเพราะถ้ายอมยกเลิก JBC หรือเลื่อนหรือยกเลิก MOU 2543 นั้นกลัวฮุนเซนจะเปิดออกมาวันนี้เนี่ยเป็นการประชุม JBC ที่เราพยายามตักเตือนคุณอนุทินมาแล้วว่าไม่ควรประชุมควรจะเลื่อนแต่ฮุนเซนมันไม่ยอมให้เลื่อนเพราะมันต้องการใช้ JBC เป็นตัวบี้ประเทศไทยแต่ไหนๆถ้าไปประชุมแล้วแล้วผมก็เชื่อนะฮะว่าประสาทวินิจฉัยก็มีส่วนแต่ว่าคนที่เป็นหัวหน้าใหญ่ก็คืออนุทินก็ถึงเวลาแล้วที่ท่านนายกอนุทินเนี่ยท่านต้องยืดอกโต้กระแสทวนต่างๆที่เขาหาท่านผมมีข้อคิดอย่างนี้ครับอาจารย์มานเทพฝากมาไหนๆคุณจะประชุมแล้วเราต้องสงวนสิทธิ์ในการยกเลิก MOU ด้วยการลงประชามติว่าถ้ามีการลงประชามติแล้วให้ยกเลิกเรามีสิทธิ์ที่จะยกเลิกขอสงวนสิทธิ์ตรงนี้เหตุผลเพราะว่ากัมพูชาละเมิดเราอย่างร้ายแรงตามมาตรา 60 ของอนุสนธิสัญญาเวียนนาถ้าไม่ทำนี้สิทธิ์ก็จะหมดลง